เป็นไร
ล้มเมื่อกี้ไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จูลี่ล้ม
นั่นไงปากมันใหญ่มากครับ ยังไม่เห็นมันเลยเห็นแต่ปลาดุก
ไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่เจ็บ
อื้อ
ดูดิปลาตัวใหญ่
นี่ไง วู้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 
นี่ตรงนี้ปลาจะได้กิน
ผมเราต้องโยนใส่แรงๆมันก็จะรู้เอ้ย
ฉีกที่ลูก ก็ได้ ฉีกตัวเล็กจะได้กินด้วย ฉีกให้เขา
อืม เดี๋ยวเอานี่ให้มัน
มามาวัดไหนนะพบ
ไม่รู้
วัดไหนเนี่ย
อุ้ย
โน่นวัดไหนโน่น
นนท์เคยมาหรือยังนนท์น่ะ
โน่นเคยมาวะ
เฮ้ยปลาหน้าไม่กุ้งไม่กินอันนี้นะ
กุ้งเหรอ
กุ้ง
กุ้งน้อยเหรอ
กุ้งใหญ่กุ้งน้อย
กุ้งน้อยหรือกุ้งใหญ่
กุ้งกุ้งหน่อย
ไหนอะต่อไป
สองตัว
กุ้งยัง
แม่ผีเสื้อ
กุ้งหน่อยกุ้งฝอย
กุ้งฝอย
หืม เอออย่าไปจับมันลูก
อุ้ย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 
มาตอนมาตอนเย็นๆก็ดีนะไม่ร้อน
โอ้
แถมยมเย็นอีกต่างหาก
อ่า
ลมเย็นอีก
ไปแล้วไปหาพี่นนท์ดีกว่า
อ๋ออ๋อระวังล้มเหมือนจิลลี่นะ
ไม่ล้มหรอก
อืม
ตีนเหนียว
ตีนเหนียวปึ้งลูกลงไปในนั้นซะ
ลงตรงนี้ตกน้ำพอดี
ไหนตัวน้อยปลาน้อยก็มีอุ้ยคุณน่ะนู่นน่ะปลาน้อย
เออ
ไหนพี่นนท์กุ้งนี่ไงมันกอเต็มเลยน่ะ
อุ้ยดูตัวใหญ่
ไหนน่ะเห็นไหมมันโดดตูบตูบตับน่ะ
อุ้ยมีคนโยนแก้วมา
เออเห็นแล้วกุ้งเต็มเลยนั่นน่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันกินอะไรตรงเนี้ยปลาปลาเล็กปลาเล็ก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นั่นเห็นไหมส่วนอันนี้นะ
โอ้โหโอ้โห
เดือนแถวนี้แหละเดี๋ยวก็มาเองเดี๋ยวขึ้นมา
กบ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  กบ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 
โยนไปไกลๆลูก
ยังยัง
ว้าย
ให้ตัวใหญ่ๆกินด้วยนนไกลๆเลยเอาอึ๊บมาน
นนเฟียง นนเฟียงตัวใหญ่ๆล่อปลาใหญ่มาดูนน
เออ
เออ ล่อปลาใหญ่มา ฝั่งโน้นมันติดตะลิ่ง
จูลี่ไม่ลงมาหาพี่ภพเหรอ
ไกลกว่าพบอีกอ่ะ
จูลี่ไปฝั่งโน้น
นู่น
ไปใกล้พี่ภพบ้าง
เดี๋ยวไปเอา
ไปเฟี้ยงแข่งกับพี่ภพบ้าง
ไปเครื่องแข่งกันไหม
เออไม่ล้มแล้วแหละ
ไม่ล้มไม่ล้มค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน
อย่ามาทางนี้เปี้ยงแข่งกัน
มาก็จะ
เออไปไปเครื่องแข่งกัน ไปไปหาจูลี่ไปจูลี่ประกล้ามา